รอบนี้บ่ได้คือคือบ่กินเลยเด้อทุบทิ่ม ม้วนจ้ะ ม้วนให้มันแน่น อันนี้บ่แน่นปานใดคือไหม <laughs> บ่ได้หนังสืออีกแล้ว อันเมื่อคืนเนี่ยเบิ่งเจ๊รอกกินตำบักหุ่งเหรอแล้วอยากว่าซั่นประมาณตีสองหรือเปล่าอยากยากผัวซั่นไปซื้อมาแต่ไสแต่ตีสองว่าซั่นหั่นจ้ะหั่นหั่นจ้ะสาวยังบ่ได้หนังสือมีดบาดมือเจ้าของเด้อจ้า น้ำสลัดของเรานะคะ มีมายองเนสมีบักนาว มีบักพริก มีน้ำปลาผงชูรสข้าวคั่ว อันนั้นเป็นก้อยแล้วโอ๊ย มาเบิ่งการอ้าปากข่อยเด้ออ้าปากเด้อเทื่อเห็นฮอดลิ้นไก่ สวัสดีค่ะสุขุสุคนพี่น้องป้องปายนะคะเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว กับช่องเจ๊รอกคลองหลวงเด้อจ้าเด้อมื้อนี้จะพามาเฮ็ดอ่าคืออยากกินอันนี้จ้ะคือจะกินอ่าแบบรักสุขภาพนะคะก็เลยว่าจะทำสลัดโรลขั้นตอนก็ บ่ยากค่ะมาเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกนะคะ มีนี่จ้า เขาจะว่า แป้งแผ่นแผ่นแป้งแผ่นแป้ง แป้งยวนเนี่ยจ้ะนะนะอุปกรณ์นะคะโอ้ปูอัดนะคะ ปูอัดของเบนโตะด้วยจ้ะเด้อ เบนโตะนะคะมื้อนี้มีสองไส้นะคะ มีไส้ปูอัดกับไส้แฮมนะคะแฮมนะจ๊ะ <laughs> ลูกเล่นก็บักแตงจ้ะบักแตงนะคะแครอทนะคะแครอทแล้วก็ ผักจ้ะพี่น้องจ้าผักจากฟาร์มนะคะสวยๆ โอ้สลัดเกรดโอ๊ต แม่นอยู่บ่ล่ะบอกบ่เป็น อ่ะเริ่มแรกกันเลยเนาะอันนี้นำแป้งนะจ๊ะเนาะไปลงจุ่มน้ำจ้ะพี่น้องจุ่มน้ำ อย่าบ่ได้หนังสือเด้ออย่าจุ่มโดนเขาให้จุ่มน้อยเดียวพอเป็นหยังคือให้จุ่มน้อยเดียวมันบ่เพราะว่าถ้าจุ่มโดนน่ะมันจะแหลวมันจะเละจ้ะ ผักผักเจ๊รอกล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะเบิ่งสิน้ำออกนี่คุณนะ <laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างแล้วเด้ออย่าบ่ได้หนังสือ ล้างแล้วสาวนะคะเอาผักใส่พี่น้องจ้าเอาผักใส่ปุ๊บ ตามด้วยแครอทค่ะ บางคนอาจจะใส่บักคงบักเขือเทศก็ได้เด้อพูดแล้วแล้วแต่คนมักจ้ะพี่น้อง เนี่ยมักแครอทก็เลยไอ้ใส่บักแตงจ้าใส่บักแตงใส่ลงไป เอาแฮมนะคะ กินเองค่ะใส่หลายๆค่ะ ใส่อีกบ่พอ นะคะใส่เสร็จแล้วค่ะหน้าที่ต่อไปคือม้วนจ้ะ ม้วนให้มันแน่น นะคะม้วนให้มันแน่นถ้ามันบ่แน่นมันจะบ่อยู่จ้ะพี่น้องม้วนให้มันแน่นนี่โอ้ม้วนยากเด้ ม้วนใส่จานม้วนยาก อันนี้บ่แน่นปานใดพื้อไหม <laughs> บ่ได้หนังสืออีกแล้ว บ่ได้หนังสือตากล้องข่อยก็หัวให้ใส่ให้ข่อย พื้อไหมบ่เป็นหยังจ้ะเฮาเอาไม่ได้เนาะ ตื่นเต้นพี่น้องตะกี้เฮ็ด บ่เป็นหยังไดบ่ตื่นเต้นได้ มือก็ล้างแล้วนะจ๊ะเด้ออย่ามาอันนั้นเด้อเอ้าบ่ได้อีกล่ะ ข่อยบ่ได้หนังสือบ่วะ รอบนี้บ่ได้คือคือบ่กินเลยเด้อทุบทิ่ม นี่จ้ะเอาเอาพังแล้วพังแล้ว โอ๊ย อย่าพึ่ง รอบนี้ต้องได้เด้ ข้าอยากอายซุมเจ้าได้นี่ ได้ได้ได้จ้ะรอบนี้ได้นะจ๊ะได้แล้ว นะคะ ได้เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะอันนี้คือไส้แฮมแล้วนี่ เจ้เจ้นะคะจะใส่ใส่น้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันน้ำมันงาลงไปนิดหน่อยนะคะใส่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นอย่างมันบ่จ้ะให้มันหอมแป้งมันจะได้หอมๆนะค่ะ เกลือกแล้วก็เวลาเราไปวางไว้นะคะมันจะทำให้ไม่ติดนะจ๊ะบ่ติดจานบ่ติดกันอีกแผ่นหนึ่งเฮ็ดเป็นไส้ไส้ปูอัดนะคะคือเกาจ้ะ ลงไปนะจ๊ะ ลงไปเลย เนี่ยสุบซุมเจ้าอย่าบ่ได้หนังสือเด้ออย่าจุ่มโดน อย่าให้สอน เออซุมซ้ำนี่นี่พอสลิดน้ำนี่ซีซีสลิด ใส่คือเก่าจ้ะผักของเราปลอดสารพิษนะคะแครอท เกือบพุดปาก ไส้นี้นะคะเป็นไส้ปูอัด เนาะ ซิมก่อน แซ่บ เอาไหม แซ่บลูกคนหิวเขาอะ นี่จ้า ปูอัดของเบนโตะจ้า นะจ๊ะไว้ขี่ไว้ธรรมดาด้วยจ้าแน่นๆให้แน่นๆจับจับพักไว้น้ำให้มันแน่น เออพันพันจ้ะพันรอบๆนะคะ พันไปเรื่อยๆ อืม อันนี้ก็เป็น ไส้ปูอัดนะคะไส้ปูอัดนะคะวันนี้จะทำไส้ปูอัดแล้วก็ แฮมใส่กันนะคะเนาะ คือว่าง่ายคือ ให้จับเบิ่งว่าแป้งมันพอบ่ มันแข็งเกินไปมันก็บ่ได้มันอ่อนเกินไปมันก็บ่ได้ต้องต้องใส่คิดวิเคราะห์ค่ะแยกแยะ อย่าบ่ได้หนังสือกะครูแจกแต่อนุบาลเนาะ จะเก่งอยู่ตัว <laughs> ใส่อีกหน่อยอุ้ยสั่นข่อยสั่นพี่น้องจ๋า เอามือแล้วจ้ะ ล้างมือละได้ คือเจ๊ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าบ่ได้หนังสือมามาโลกสวยเลยจ้าหนู ก็ได้ยินเสียงตอบรับดีนะคะมื้อนี้มื้อนี้น่ะไปอ่า เอารถไปล้างกับอาจารย์เปียวอยู่ร้านกุ้งคาแคค่ะก็มีบอกเขาบอกว่าอันเอียงนะอันเมื่อคืนเนี่ยเบิ่งเจลอกกินตำบักหุ่งเหรอ และอยากว่าสั่นประมาณตีสองหรือเปล่าอยากอยากกินตำบักหุ่งว่าสั่นยากผัวสั่นให้ผัวไปซื้อเมียเพิ่นเพิ่นเปิดเบิ่งเจลอกค่ะนะคอยเล่นไปซื้อตำบักหุ่งจะซื้อมาแต่ซ้ายแต่ตีสองว่าสั่นเมียข่อยเบิ่งซ่องเจ้าหั่นล่ะว่าสั่นเฮ้ยคืออยากกินตำบักหุ่งเพิ่นว่าข่อยก็ยากว่าตีสองแล้วตำบักหุ่งอยู่ไสจะมีเพิ่นว่าสักก็อ้าวต้องขอโทษหลายขอบแต่ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามอ่าอันนี้เป็นใส่รวมใส่ปูอัดกับใส่อัน แฮมนะคะ อ่าวิธีทีนี้ ยามเฮาจะอันต้องใส่มีดให้มันที่มันเข่าเด้อพี่น้อง มีดที่มันเข่ายามหั่นอยากให้อันนี้จ้ะมันค่อยบ่เละเนี่ยหั่นก็หั่นธรรมดานี่นี่ ฟึบฟึบฟึบ นี่จ้ะ ก็จะได้ออกมาสองท่อนเห็นไหมคะนี่เห็นไหมสวยไหมล่ะสวยไหมคะสองท่อนเนี่ยค่ะ หั่นจะหั่นหั่นจะสาวยังไม่ได้หนังสือมีดบาดมือเจ้าของนะจ้า หั่นดีๆนะคะสำหรับเด็กนะจ๊ะเด้อถ้าอยากหัดทำให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเด้อจ้าอย่าบ่ได้หนังสือนะจ๊ะเนี่ยก็จะได้เป็นคำเป็นคำ นะคะนะน้ำสลัดของเรานะคะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องอันเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> หิวก็เลยเฮ็ดไว้ก่อนง่ายๆค่ะน้ำสลัดนะคะวิธีทำน้ำสลัดของของเจ๊จะเป็นชอบชอบกินแบบ fruit salad แม่นอยู่บ่แม่นแม่นแม่นได้หนังสืออยู่ fruit salad นะคะก็จะมีมายองเนสมีบักนาวมีบักพริกพริกเขียวเฮานี่ล่ะจ้ะพริกบ้านๆเฮาบักพริกมีน้ำปลาผงชูรสข้าวคั่วอันนั้นเป็นก้อยแล้วโอ๊ยอ่ะเดี๋ยวจะมาพ้อกันตอนกินเราเจอกันนะคะ ไปไปแซ่บๆกับเจ๊หลอกเลยค่ะ มาจ้าฮอดเวลาแล้วจ้าเวลาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสลัดโรลเจ๊รอกคลองหลวงกล้องเปิดแล้วบ่เนี่ย <laughs> โอ๊ยบ่ตกใจพ่อแม่พี่น้องอ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ที่เจ๊รอกบอกไปนะคะส่วนผสมบอกไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะทำให้เบิ่งนะจ๊ะอันนี้คือตำเอากับมือนะคะตำปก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 ไม่ได้ใส่เครื่องปั่นพี่น้องอ่ะมาแซ่บๆนำกันเดี๋ยวขอขอซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ คำแรกอันนี้เป็นอ่าใส่อันแฮม จิ้มค่ะจิ้ม จิ้มน้ำสลัดสำหรับสายครีสายคลีนนะคะเกือบว่าสายคลีนอ่ะ อืม อืมตบพริก <laughs> พระเจ้าจ๋า คอยได้หนังสือเด้อ แซ่บมันจะมีรสชาติแบบ ความเผ็ด ความเผ็ดพี่น้อง เป็นความเผ็ดจากพริกความหอม หอมจากแฮม ความมันมันจากแป้งจ้ะ แล้วความกรอบ กรอบจากแครอท กรอบจากบักแตงกวา เลิศ เลิศ ร้อยร้อยร้อย ร้อยอย่างแรงพี่น้องเอ้อ คนไต่ก็มา <laughs> เอ้อ อีกก่อน ไปใส่รถ อืม อืม เป็นไส้ปูอัดนะคะ อืม คุย คุย ต้วยค่ะพี่น้อง ต้วยบ้าน บ้านเฮา ต้วย ต้วย อืม พี่น้อง ใครว่าอย่างเจ้าฟัง ในกลุ่มไลน์เนาะ แต่ก่อนรู้จักกันจากค่าย เจน เอ จากทูตความดีแห่งประเทศไทย เพิ่นเป็น เป็น เป็นคนใต้ เป็นคน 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 คนใต้อะ คือเจหลอกเขาเราอีสานเนาะ เพิ่นเพิ่นเลยบอกว่า กระรอก ฉัน ฉันดูช่องเธอน่ะ มึงใส่ซับให้กูหน่อยเถอะ กูฟังภาษาอีสานมึงไม่รู้เรื่องอะสั่นเนาะ อ๋อ เดี๋ยวจะใส่ให้เด้อ เป็นบางคำที่บ่ฮู้เรื่อง บ่ได้หนังสือ <laughs> อยากบอกว่าไม่ได้หนังสือ ไม่อยากเอ่ยชื่อใครเลย อันฟาน อันฟาน
อันฟาน
โอ๊ย เอ่ยไปแล้ว แหลงใต้ก็ให้แหลงได้ อย่างคือจะฟังบ่ออกแต่หนู Google ก็มีกับแปดนี่ละหนู ยังไม่ได้หนังสือ อืม ตัวหัก ตัวใดว่าผสมวะ น้ำหาตัวผสมก็พี่น้อง เอ้า ได้เห็ดตัวผสมอยู่วะ ได้เห็ด ได้เห็ด ยังไม่ได้หนังสือ นี่ใจล่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ อันนี้ผสมจ้ะ นะคะ ผสมนะคะ ตัวนี้ เป็น เห็นบ่คะกุ้ง ในรวมๆนี้จะมีปูอัดนะคะ จะมีปูอัดกุ้งมาสั่น <laughs> กุ้งมาแต่สาย จะมีปูอัดนะจ๊ะเนี่ย มีปูอัด มีแฮมค่ะพี่น้อง มีแฮม มีผักสลัด กินโอ๊ตนะคะ มีอัน แครอท <laughs> มีแตงกวา แล้วก็มีแป้งนะคะแล้วก็ตุย อันนี้เป็นรส รสผสมนะจ๊ะ รสผสม คำใหญ่ๆอีกแล้ว คำใหญ่อีกแล้ว คำใหญ่อีกแล้ว พี่น้อง อืม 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 ละมุนนีมาก แบบ อืม อืม โดนใจ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง ไม่ต้องมาถามผู้ใดไม่ต้องไปหาซื้อ เฮ็ดเป็นอยู่ ยังไม่ได้หนังสือ เดี๋ยวทำกัน มุนีมากจ้ะ ภูมิใจนะคะที่ว่าเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง มีอันนั้นสนใจเขาสั่งมาได้พี่น้องอยู่เทศบาล กับอยู่ฟาร์มตัวอย่างบ้านแพทย์มื้อนั้นแม่แม่เอาไปแม่เอาไปเขาก็เลยแบบซิมเบิ่งกับแม่แล้วป๊าดผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแท้ซั่นซื้อเอาบ่แม่เจบอกว่าบ่ ลูกสาวเฮ็ดว่าซั่น <laughs> ลูกสาว ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจเจ้าของ ขายแล้วเฮ็ดขายแล้วเจเฮ็ดขายแล้วอืม เฮ็ดขายพร้อมเฮ็ดกินพร้อมเรียกว่าเฮ็ดกินธรรมดานี่ล่ะ เพิ่นก็มาบอกว่า มีคนมาสั่งเมื่อวานก็มีคนมาสั่งเลยค่ะ อยู่อันหน้าวัดโพธิ์ชัยบ้านแพทย์นี่ล่ะสั่งสองกล่อง มีคนบอกว่าเจ๊หลอกเจ้าคืออ้วนแท้สั่นอ้าว ก็อ้วนตัวสแตกปานนี้ บ่ได้หนังสือ มาเบิ่งการอ้าปากข่อยเด้ออ้าปากแต่เทื่อเห็นฮอดลิ้นไก่ อ่ะอืม อืม บรรยากาศยามแลงตะเวนตกดินค่ะพี่น้องค่ะ ตะเวนตกดินกำลังเพื่อนบ้านทักทาย อีหยังเพื่อนบ้านทักทายพี่น้องคุณนะอีห่าเนี่ย เฮ็ดหยัง กำลังกินสลัดอยู่ไม่ได้หนังสือแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยจ้ะเดี๋ยวขอบคุณพี่น้องปองปายทุกคนทุกคน ว่าจะเป็นนักเรียนนักเรียนนักศึกษาหมู่พี่น้อง ทั้งไหนเนี่ยแหละหลายๆคนเนาะภาคเหนือใต้อีสานออกตกกลางมีเบิด ตรงนี้กับ มีอย่างกะคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าเจ๊หลอกเจ้าคือบ่โดดน้ำมีคนนะจ๊ะมีคนได้ข่อยโดดน้ำจับป่าว่าสันโอ้มีเบิด อ่ะจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะปักตะไคร้ให้แน่ติดตามนำแล้วก็กดแชร์ตอนนี้ร้อยสี่ sub แล้วนะคะต้อง อยากได้สักตอนนี้ขอไปถึงสามร้อยก่อนนะคะขอถึงสามร้อย sub ก่อน สามร้อยเฮ็ดหยัง สามร้อยเดี๋ยว ฮะ เออ ถ้าฮอดสามร้อย sub จะโดดน้ำงมป่ามาปิ้งจ้ะ มาปิ้งเป็นเบิงเลยเจจะโดดลงคลอง นะคะสำหรับนี้ก็ติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็สำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ไปเจอกันจ้า